งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้อยู่ตลาดทองคำอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ บรรยากาศดีแฮงพี่น้องนะ กลางภูเขาเลย บรรยากาศดีมากครับเวทียิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง มากเลยครับพี่น้องทางเขาฉกรรจ์ทางสระแก้วนะครับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันเด้อแรงเด้อ สถานที่กว้างขวางมากบรรยากาศก็ดีนะครับ ยามมื้อแลงคิดว่าอาจจะหนาวนะครับ บรรยากาศแบบนี้ มื้อแลงหนาวแท้แน่นอนมื้อแลง ป๊าดวิวภูเขาแบบดีมากครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากครับ เวทีใหญ่มาก ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีนะครับกำลังมาตั้งเครื่องดนตรีนะครับวันนี้ อย่าลืมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันนะครับคืนนี้โตเกียวมิวสิคนะครับ อยู่ที่เขาฉกรรจ์นะครับบรรยากาศดีนะครับพี่น้อง โอเคครับมาอัปเดตสถานการณ์หน้างานให้ดูนะครับวันนี้